พระอาจารย์ครับผมชอบคำสอน ที่พระอาจารย์ยกมาบ่อยๆ
อืม
พุทธภาษิตที่กล่าวไว้ว่า จิตเตนะนิยติโลโก
อืม
โลกหมุนไปตามความคิด
อืม
พระอาจารย์ช่วยขยายความให้หน่อยครับ
จิตเตนะนิยติโลโกโลกหมุนไปตามความคิด
ครับ
หรือฝรั่งเขาแปลไว้ว่า we are what we think
Wow we are what we think
ใช่ไหม
ครับ
ก็คือเราคิดอย่างไรเราก็จะได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้น
อืม
สิ่งนี้มันจริงเสียยิ่งกว่าจริง
ครับ
ในมุมมองของพระพุทธศาสนาหรือในมุมมองของจิตวิทยายุคใหม่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้เขาก็ยืนยันตรงกันว่า คุณภาพชีวิตของเรานะ
ครับ
มันจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับคุณภาพจิตของเรา
อืม
คนที่คิดอะไรบวกๆนะคนที่มองโลกอย่างมีความหวังเขาก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง
ครับ ครับ
คนที่จิตเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นเขาก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นแต่คนที่คิดว่าเอ้ยคนอย่างเรามันสู้คนอื่นไม่ได้
อืม ครับ
สิ่งดีๆมันมีสำหรับคนอื่นเท่านั้นมันไม่เหมาะสำหรับคนอย่างเรา
ครับ
คนอย่างนี้ไปอยู่ที่ไหนก็จะล้มเหลว
ครับ
ต่อให้ย้ายไปอยู่ประเทศที่เจริญที่สุดแต่ด้วยคุณภาพจิตที่ด้อยที่สุดคุณก็จะไม่พบกับความเจริญเหมือนที่คนอื่นเขาเจอ
ครับ อืม ครับ
ตรงกันข้ามและคนที่คุณภาพจิตดีไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แย่ที่สุดก็ยังประสบความสำเร็จได้
อืม อืม
ลูกสังเกตไหมนักนักกีฬาวิ่งมาราธอนระดับโลก
ครับอืม ครับอืม
ส่วนใหญ่นะมาจากซีกโลกแถวไหนแถวแอฟริกา
ครับ
ดูสภาพแวดล้อมของแต่ละคน มันมีนักวิ่งมาราธอนระดับโลกคนหนึ่งนะเขาไม่เคยมีรองเท้าวิ่งเลยนะ
อืม ครับอืม
แต่ทำไมเขาประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะอะไรเพราะใจของเขาไง
ครับอืม
ใจของเขาบอกว่าการวิ่งนะสิ่งสำคัญมันไม่ใช่ว่ามีรองเท้าที่ดีที่สุดนะ
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือมีหัวใจที่เป็นนักสู้ที่สุดต่างหาก
ครับ
พระอาจารย์ได้อ่านชีวประวัติของโรนัลดิโญ่นะเขาบอกว่าตอนที่เขายังเด็กแล้วพ่อบอกให้เขาว่าเนี่ย เวลาจะเล่นฟุตบอลนะไม่ต้องสวมรองเท้าหรอก
อืม
เพราะลูกสวมรองเท้านะลูกจะไม่ได้สัมผัสเวลาลูกวิ่งอยู่บนพรมหญ้านี่
ว้าว
เวลาลูกเตะฟุตบอลลูกก็จะไม่รู้สึกว่ามันมันขนาดไหนเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
อย่าไปแคร์รองเท้าเขาก็เลยฝึกเตะฟุตบอลโดยที่ไม่มีรองเท้าสวม
ครับ อืม
วันหนึ่งเขากลายเป็นนักฟุตบอลระดับโลก
ครับ
เขาให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนั้นนะอันที่จริงพ่อไม่มีเงินซื้อรองเท้าให้ผม
อืม
แต่พ่อไม่ใช่คนที่จะยอมจำนน
ครับ
พ่อปลุกพลังผมด้วยการบอกว่าไม่ต้องใส่รองเท้าหรอกเตะด้วยเท้ารุ่นๆนี่แหละมันรับสัมผัสได้ดีนัก
อืม
แล้วผมก็เลยเติบโตมาอย่างนั้นด้วยความเชื่อมั่นว่าเท้าเราเนี่ยดีที่สุด
ครับ
มันไม่เกี่ยวกับรองเท้า
ครับ
และในที่สุดเขาก็ไปจนถึงแชมป์โลก
ครับ
เห็นไหมเพราะอะไรเพราะพ่อเขาปลุกพลังเขาไงแต่ถ้าพ่อบอกว่าลูกเอ้ยเรามันไม่มีรองเท้านะลูก
อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นเราเล่นอยู่แถวบ้านเราก็พอแล้วอย่าฝันถึงระดับโลก
ครับ
เนี่ยถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาชวนลูกคิดลบพูดลบและทำลบลูกจะมีวันไปถึงเวทีโลกไหม
อืม ไม่ครับอืม
เพราะฉะนั้นพ่อเขาก็ปลูกไฟในตัวเขาให้มีความเชื่อมั่นในตัวเขาว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรองเท้ามันเกี่ยวกับว่าลูกรักที่จะเป็นนักฟุตบอลหรือเปล่า
ครับ
มันเกี่ยวกับว่าลูกซ้อมหรือเปล่ามันเกี่ยวกับว่าลูกทุ่มเทหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าลูกรักที่จะเป็นนักฟุตบอลถ้าลูกทุ่มเทกับมันวันหนึ่งลูกจะไปถึงเวทีโลก
ครับ
แล้วในที่สุดนักฟุตบอลคนนี้ก็ไปเป็นแชมป์บราซิลจริงๆเห็นได้อย่างว่า
ครับ
คิดอย่างไรได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้น
อ
นี่คือความหืมายของจิตเตนะเนยติโลโก
ม นิยติโลโก
โลกหมุนไปตามความคิดคำว่าโลกก็คือชีวิตของเรา
โลกหมุนไปตามความคิด ครับ
เราคิดอย่างไรเราได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้น
ครับ
คิดดีคุณภาพชีวิตดี
ครับ
คิดไม่ดีคุณภาพชีวิตก็แย่
ครับ
คิดให้ตัวเองชนะก็มีโอกาสชนะคิดดูถูกตัวเองว่าเราสู้ใครไม่ได้เราก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวที
ครับ